อัปเดต patch ใหม่ หนึ่งจุดเจ็ด มาแล้วเงาอาวรณ์ผู้วายชนม์มีอะไรบ้างไปดูกัน โลโค่ผู้ส่งสารแห่งความมืด อีกหนึ่งสาวทีมสาบแห่งบ้านแดง ซึ่ง skill อาจจะใช้ยากหน่อย เพราะน้องต้องสาบตัวเองถึงจะส่งสาบไปใส่เป้าหมายเพื่อทำ damage ได้ ส่วนตัวแพรว่าใครมีโดโรธีอยู่แล้วไม่ต้องเก็บน้องโลโค่ได้ค่ะ แต่ถ้าอวยความตูมของน้องต้องยกให้โลโค่จริงๆ แถมยังมี costume สุดอลังเทพผู้พิทักษ์จองจำในรูปแบบ pass premium ได้รับเหรียญป้ายไฟไปเปิด costume ในแคทวอล์กอีกด้วย คุ้มมากๆเลย เฟเฟบทกวีแห่งคาบสมุทร ใครมีชาดำห้ามพลาดหยิบน้องไปเล่นคู่กัน เพราะเฟเฟสามารถ trig เพิ่ม damage บทขยี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุด แปด ครั้ง Battle Pass ใหม่ทิชเชริเดอร์อีกหนึ่ง healer ของบ้านแดงที่สามารถสร้างโล่ได้ถ้า heal ล้น แถมเพิ่ม cri damage ให้เพื่อนได้อีก ที่ ห้า ดาวถ้าเพื่อนในทีมมีโล่อยู่จะบวก damage สุดท้ายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และยังมีมินิเกมเงามรณะไต่ด่าน ห้าสิบ ชั้น สามารถ reset ด่านเอาของไปตีบวก buff เพิ่มความแรงและ ซี พี ให้ตีบอสง่ายขึ้นอีก ผ่านมินิเกม ห้าสิบ ชั้นปลดด่านตา Nightmare ตีบอสร่างปรารถนา อย่าลืมอ่าน trick ด้านข้างกันนะ ต้องตีน้องเห็ดเพื่อเอา buff เพิ่ม damage สุดท้าย ห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้ สิบ ครั้ง เมาไมกับ costume ใหม่เสียงกระซิบย่ามค่ำและ rerun Silhouette Night Angel พบกับการกลับมาอีกครั้งของกิจลาดตระเวนยามราตรีและยังมีตู้กาชาปองทำภารกิจแลกหมุนรับของรางวัลอีกมากมายพบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย